สวัสดีครับผมจองเดียนะเตรียมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมนะ เดินไปเที่ยวไหนมาเอาไปเลย อืม ใครอีกใคร อืมอืม อืม เอ็มเนอร์มาเร็วมามาเร็วมา อย่าไปยุ่งนะอย่าไปยุ่งนะก็ปั่นจักรยานนะ อืม เด็กๆโวยวาย โรงเรียนลองปล่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสักวันนึงก็ ต้องข้างขอกับผม เพราะว่าก็วิ่งออกไปนอกถนนเนี่ยไม่เอานะบุญรอดไม่เอานะบุญรอด อย่านะ บุญรอด อย่านะอย่านะ ไม่เอานะ เฮ้ยมันนั่นนะมานี่มาเร็ว อรุณสวัสดิ์นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่น่ารักนะครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิง เอฟ ซี สาวน้อยเป็ดบานแปง เอฟ ซี ทีมหลังบ้านนะครับแล้วก็ เอฟ ซี เด็กๆแก๊งซีก้าครับ แล้วก็หวัดดี เอฟ ซี ต่างประเทศทุกท่านนะครับผมนะยังให้กำลังใจกันอยู่นะครับผมนะ หวัดดีครับ เอฟ ซี ชาวไทยทุกคนครับผมหวัดดีครับ รอดเดินไปไหนมาเนาะ ก็ยังไม่ตื่นกันทีนะครับผมนะ แต่ลุงเดียทำให้เด็กๆมันชินนะครับผมนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเมื่อ เอฟ ซี หวานะครับพอเขาร้องถึงเราปล่อยเขาร้องเราปล่อยนะครับผมนะ เดี๋ยวเขาได้ใจกัน เดินไปไหนมันรอดนะมานี่มา มานี่เดินไปไหนมาเร็วมา ไม่เดินไปหรอกมาเร็วมา อืมเมื่ออยู่นั่นมาเร็วมา ไปแล้ว มานี่ไม่ไป มาเร็ว มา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 เร็วมา รอด ไม่ไปแล้วถ้างั้นไม่ไป นั่นนะครับดูกับ เอฟ ซี อ่ะ มีคอมเมนต์มาคอมเมนต์นึงนะครับเมื่อวันก่อนว่าลุงเดีย คงจะตีมัน จนมันกลัวครับแกได้ยินเสียงมันก็วิ่งหนีครับแต่จริงๆไม่จ่ายนะครับผม คือลุงเดียเสียงดังครับผมกู้ นะครับ แต่ไอ้ตีนะครับถ้ามันไม่ดื้อไม่สุดจริงๆนะครับก็คือไม่ตีนะครับแต่มีบางนะครับดัดนิสัยมัน นะครับ เอาว่าอืมอืม อืมแล้วจะเลียทำไม นี่นี่ตัวอะไรนี่นี่ นี่ นี่นี่อะไรนี่นี่รอนนี่นี่ นี่นี่อะไร <laughs> ไม่ไปหรอก ไม่ไป พยายามชวนเดินเดินเที่ยวครับผม โตแล้วเดินไปเองไป หืม อ่า โตแล้วเดินไปเองไป อ่า โดไปไหนวันนี้โดไปไหน อ่าป้อมไปไหน อ่าไปไปทางนั้นไปไปไปเออไปไป พยายามชวนเดินเที่ยวครับอืม อ่าไปสักรอบไป โตจนได้เมียแล้วฮะ อ่าดูอ่าบุญรอด เนี่ย เออไปไป เลยแบบนั้นนะ ก็พยายามชวนกัน ออกคอยด้วยดิคอยด้วย เออคอยด้วย มาคอยกันมาเร็วมา นี่ไม่คอยกับพวกไม่ตีฮะ พอเราบอกว่าไป อืม มันไม่คอยลุงเดียดูครับ มันล่อนะครับบนรถ อืม ไปไหนอ่ะ โอ้ถ้าไม่คอยไม่ไปแล้วกลับแล้วตั้มนั้นกลับแล้ว รอด กลับแล้วตั้งงั้นกลับแล้ว <laughs> เออ <laughs> เอานี่ดู <laughs> เออไปกับโดไป ที่มันเดินหน้าตังอย่างเดียวมัน ลุงเดียไม่มาโดยมันโวยวายใช่ลุงเดียว่าไม่เดินมา พอลุงเดียเดินมันมันไม่คอยลุงเดียนิดเดียว อืมอันนั้นมันได้พอโดมันแล้วไปแล้วมันไม่ไม่สนลุงเดียแล้วทีนี้ คือมันจะได้กับมันมีม้าตัวโตโตแถวนี้อยู่ไล่ตัวมันกลัวครับแต่ใจคืออยากเดินเที่ยวครับ <laughs> ไม่ เอากับไปกับปอก็แล้ว เอาดูเองนะครับ เอฟ ซี นะ เอฟ ซี ตันได้ว่า <laughs> ที่คอมเมนต์มาว่าลุงเดียคงตีมันประจำตีมันจนแกได้ยินเสียงมันก็กลัวนะครับดูเองครับ ลุงเดียขี้ขี้เกียจเดินไปไป กับบุญรอดตะกี้นะครับ เห็นไหมได้ยินไหมมันโวยวายมันหายใส่ลุงเดียนะ ตรงลุงเดียต้องเดินตาม แล้วนี่พอพอมันมามันไปกับพอมันนั่น ย่าคิดไปเองแล้วคอมเมนต์นะครับผม แล้วง่ายๆครับผมผมบอกตรงว่าถ้าเกิดมันดื้อ กับผมตีครับแต่เขาไม่ใจว่าตีจน ตีด้านนิสัยนะครับผมนะ ถ้ามันดื้อจนสุดวิสัยนะ จนเราจ่ายเสียงดังกู้มันไม่กลัว นะครับผม อย่างเช่นกัดรองเท้าหรือกัดต้นไม้เมื่อก่อน เอฟ ซี ก็เห็นนะครับผมนะ ลุงเดียไม่เคยปิดบังครับ กัดรองเท้าก็คือเอารองเท้าตีปากครับผม นะครับ ก็บอก เอฟ ซี เอฟ ซี ก็เห็นนะครับผมนะ แม้แต่ว่าพ่อหักแม่หักหรือทุกคนมาที่นี่ก็เห็นครับคือดัดนิสัยนะครับ จนทุกวันนี้ก็โตขึ้นมาก็ไม่กัดแล้วนะครับรองเท้า ตั้งไว้แบบนี้ก็ไม่กัดแล้วครับ อืม ตะกร้าปอรุงนะ เมื่อคืนฝนตกนะครับวิ่ง ไปปิดเด็กๆนะครับผม รำกับเด็กๆเก่งเจ็ดประจันบานนะครับฝนตกเมื่อคืนแต่ดีครับผมมันมาตูมเดียวแล้วก็มันหายไป แล้วก็ลุงเดียข้างยาวเลยครับผม แล้วก็มันรองประมาณตีสอง <laughs> ตีสามนะครับ แต่ลุงเดียลองดัดนิสัยครับผมลุงเดียก็นอนฟังอยู่แบบนั้นแหละครับผม เดี๋ยวพอเขาโตวันนี้พอเขาออก ตอนนู้นได้ทีนี้น่ากลัวครับผมต้องต้องดัดได้ยินเสียงไหมครับพี่ เอาโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมเนาะ กำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับฝากติดตามจอลุงเดียด้วยครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็ เฟซบุ๊ก ด้วยครับ อีกช่องทางนึงนะครับเป็นกำลังใจกันเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะธรรมดาโลกไม่จำนะครับผมนะ แล้วก็ปนางประวันนะครับบ่าวโทนนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม